สวัสดีนะครับผมช่างรมย์สุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาคลิกหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ วันนี้ก็ ปัญหานะครับ ก็มีอยู่ว่า อาการสตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็ ถึงขั้นไม่ติดเลยนะครับ บางบางทีก็ไม่ติดเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆตรวจเช็คนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างรมให้ด้วยนะครับ ไปเริ่ม เช็คกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับสตาร์ทนะครับ ไม่ติดนะครับ นะครับ เบื้องต้นเราก็มาตรวจเช็คโค้ดก่อนนะครับ ก็ใช้ ด็อกเตอร์เช็คนะครับ แล้วก็เสียบขั้วเข้าไปนะครับขั้วต่อตรวจสอบนะครับ นี่ก็จะมาเริ่มเช็คโค้ดดูก่อนนะครับ นี่ครับเราก็มาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ เช็คดูนะครับ ไปที่ คลิกหนึ่งสองห้านะครับว่า มีโค้ดอะไรติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ แล้วเราก็จะ เข้าไปดูนะครับ
បាទ ឯងគាត់ធ្វើពីណាប់ឡោះឯងហើយជីដេក
ไม่มี ในที่พีเซนเซอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ แบตก็ สิบสองจุดหก นะครับ ซึ่ง ถ้าตรวจสอบในนี้แล้วนะครับ ก็ดูว่า มันปกติหมดนะครับ ในนี้ นี่ก็ หลังจากที่มันปกตินะครับ เวลาเราเช็คแล้วมันปกตินะครับ เราจะมาดูอะไรนะครับ เราก็ดูที่หัวเทียนนะครับ หัวเทียนนะครับ เบื้องต้น ว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ หัวเทียนคลิกหนึ่งสองห้าจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ พอดูหัวเทียนนะครับ มีประกายไฟไม่บอดนะครับ เราก็มาเช็คที่ปั๊มติ๊กนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้เกวัตนะครับ ปั๊มติ๊ก ค่า มันจะอยู่ประมาณสามบาร์นะครับหรือ ประมาณนี้นะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้า สองบาร์กว่านะครับ สองบาร์หนึ่ง สองบาร์ ห้า ประมาณนี้มันก็จะ วูบวูบนะครับ แต่ว่ายังพอขี่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงสองบาร์เลยนะครับ ไม่ถึงสองบาร์ มันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือ อาจจะติดแบบยากๆนะครับ อันนี้เรามาเช็คกันดูนะครับ ก็เสียบขั้วต่อเช็คมอเตอร์ปั๊มนะครับ เราก็มาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูตรง เกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ นี่เปิดแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ ดูนะครับ แรงดันตกด้วยนะครับนี่ เมื่อกี้ไม่ไม่ถึงสองบาร์นะครับ นี่นะครับไม่ถึงสองบาร์นะครับ ปัญหารถคันนี้ที่อาการสตาร์ทไม่ติดก็เกิดจาก มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ เสียนะครับมันจะ ไม่มีแรงนะครับเลยเลยไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมอเตอร์กันเลยนะครับ ครับเราก็มาเริ่มถอด น็อตสี่ตัวนะครับ ที่ใช้ยึด ปั๊มติ๊กนะครับ น็อตเบอร์สิบ สี่ตัว ก็จะมี แผ่นเหล็กนะครับ กดไว้ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นี่นะครับมอเตอร์จะอยู่ด้านในนะครับ วิธีถอด มอเตอร์นะครับเราต้องถอดแผ่นกรอง น้ำมันเชื้อเพลิงออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะหมุนเอานะครับ นี่กิ๊บล็อกสองทางนะ นี่นะครับหมุน นี่นะครับ ดูนะครับ เศษอะไรครับนี่ ติดโอลิงนะครับ นี่ติดตรงปลายด้วยนะครับดู พอเราถอด แผ่นกรองออกแล้วนะครับก็จะมีสายนะครับเราก็ดึงออก ดึงไปเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ นี่ครับ มีสี่ตัวนะสี่มุมนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยแงะออกนะครับ แงะแล้วก็พร้อมดันไว้ด้วยนะครับดันออกนะครับเพื่ออย่าให้มันเข้าล็อกคืนนะครับ ดึงออกมาให้มันอ้าอย่างนี้นะ นี่นะครับหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับมีเส้นผมนะครับด้านใน แล้วก็พวกคราบฝุ่นนะครับ พวกนี้ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันมาอุดกับมอเตอร์นะครับมันก็ทำให้มอเตอร์เสียนะครับ มอเตอร์พังนะครับ แรง มอเตอร์ลดลงนะครับ โอเคนี่นะครับคือมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ มอเตอร์เดิมๆก็อยู่ประมาณสามบาร์นะครับแล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ มอเตอร์แต่งก็มีนะครับมี ห้าจุดห้า บาร์นะครับห้าบาร์ครึ่งนะครับ สำหรับรถ ที่ ต้องการน้ำมันเยอะๆนะครับแต่ในรถเดิมๆเราก็ใช้เป็นมอเตอร์เดิมๆ เราจะเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ ตัว ปั๊มติ๊กนะครับจะไม่มีมอเตอร์ขาย แล้วก็ เขาจะขายทั้งโครงปั๊มนะครับ ซึ่ง มีราคาที่สูงนะครับ แต่ ตอนนี้เขามีมอเตอร์แยกขาย อันนี้เราก็จะเปลี่ยนมอเตอร์กับ แผ่นกรองนะครับสองอย่างนะครับใช้โครงตัวเก่านะ ตอนนี้ก็ได้มอเตอร์ใหม่มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นของเก่านะครับนี่ของใหม่ คนก็จะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับนี่ ตอนแรกนะครับใส่โอลิงเข้าไปก่อนนะครับ ลงไปที่หัวนะครับแหย่เข้าไปให้มันเข้า รูนี้นะครับ ก่อนที่เราจะแหย่นะครับจะมีสายไฟ สายไฟสีแดงและสีดำนะครับ เอาฝั่งโค้งๆนะครับฝั่งโค้งๆฝั่งนี้นะครับ สีแดงใส่ไปที่ขั้วบวกนะครับ ในมอเตอร์ปั๊มติ๊กจะมี บวกลบนะครับ นี่ใส่ขั้วบวกนะครับไอตัวงองออีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ขั้วลบนะครับ โอเค แย่ สายนี้นะครับเข้าออกมาในโครงปั๊มนะครับ เพื่อเอาไว้เราจะไปเสียบ ด้านบน จบ นี่นะครับ แกะมันออกมาแบบนี้นะครับ ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็เราต้องใส่โอลิงเหมือนกันนะครับโอลิง ไปนะครับแล้วก็ ใส่ แผ่นกรองนะครับ เดี๋ยวนะ ผิดนะครับเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ดันเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราดันไปแล้วนะครับเราก็ มาใส่โอลิงนะครับ ใส่โข่งปั๊มด้านล่างเสร็จ ล็อกเรียบร้อยนะครับเราก็มาใส่โอลิง ด้านบนนะครับใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากรองตัวเก่านะครับพอดี ที่ร้านหมดนะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้คืนนะครับอันนี้เพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแต่ตามหลักแล้วต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ นี่เรากดลงเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนล็อกนะครับ นี่นะครับให้แผ่นกรองนะครับมาอยู่แนวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่อยู่ไปด้านล่างนะครับ ต้องมาอยู่แนวเดียวกันนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มเสียบสายนะครับ เสียบสายนะครับนับจากด้านถ้าหันหันใส่เรานะครับ ก็คือด้านซ้ายสุดนะครับซ้ายมือสุด จะเสียบสีดำก่อนนะครับ สีดำของสายของมอเตอร์นะครับ สายของมอเตอร์ ดันเข้าไปสุดนะครับตามด้วยสายสีแดงของมอเตอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีดำของ เกวัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับสายสุดท้าย โอเคครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือลูกลอยวัดน้ำมันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ นี่นะครับเราก็ ต่อ เข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ สามบาร์กว่านะครับ สามบาร์สองนะครับนี่ นี่คือมอเตอร์ปั๊มติ๊กใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาสตาร์ทดูนะครับ ติดหรือเปล่า โอ้โหกดติดเลยนะครับ รถมีควันไหลนะครับตัวนี้ รถน่าจะ แหวนน่าจะเริ่มมีปัญหานะครับก็ แต่เจ้าของรถบอกว่าเอาแค่ ติดขี่ได้นะครับไปได้ไปหาได้นะครับ ควันไหลนะครับนี่ อาการเครื่องหลวมด้วยนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ใหม่นะครับ สามจุดสอง บาร์นะครับ สามจุดสาม บาร์นะครับนี่ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนผ้ากรองให้ลูกค้าแล้วก็ประกอบ ส่งงานลูกค้านะครับ คราวนี้ก็จบแล้วนะครับการตรวจเช็ค คลิกหนึ่งสองห้านะครับอาการสตาร์ทติดยากนะครับหรือไม่ติดเลยนะครับ ก็เกิดจากมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ไม่มีแรงนะครับมันก็ทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน มอเตอร์อันใหม่เข้าไปนะครับปรากฏว่าสตาร์ทติดนะครับเหลือ แผ่นกรองนะครับเดี๋ยว จะเปลี่ยนแผ่นกรองให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ประกอบส่งงานลูกค้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ของช่างรมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างรมให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้ากับผมช่างรมสุรินทร์นะครับสวัสดีครับ